ประสานความร่วมมือ ยึดถือธรรมาภิบาล ขอต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลลำเลียง อำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง ตำบลลำเลียงมีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยสามสิบแปดจุดเก้าศูนย์ ตารางกิโลเมตร โดยมีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลน้ำจืด ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอสวีจังหวัดชุมพร ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอละอุ่น ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลบางใหญ่ สภาพภูมิอากาศเรียกได้ว่าเป็นเมืองฝนแปดแดดสี่ สภาพพื้นที่โดยส่วนใหญ่ มีภูเขาสูงชันสลับซับซ้อนและมีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์ ตำบลลำเลียงแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบเอ็ด หมู่บ้าน สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือน มีประชากรทั้งสิ้น เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน ชายจำนวน สี่พันแปดร้อยสิบสาม คน หญิงจำนวน สี่พันหกร้อยห้าสิบเก้า คน โดยมีนายนิพากรมีสถิต ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลลำเลียง การบริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบลลำเลียงประกอบด้วยฝ่ายบริหารดังนี้ นายเทียนชัยสายน้ำใส นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำเลียง นายบุญเรืองอัตพินโย รองนายก นายสุริยาสิริวงศ์ รองนายก นางรุจีคำฝอย เลขานุการนายก ฝ่ายนิติบัญญัติ นำโดยนายอรุณอภิรักษ์วรากร ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลลำเลียง พร้อมด้วยสมาชิกสภาทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลลำเลียงมีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็นสี่กอง โดยมีนายเอกนรินทร์แก้วประดิษฐ์ดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลลำเลียง นางฤทธิพรคงสมาน รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลลำเลียง และมีหัวหน้าส่วนราชการดังนี้ นางสาวมินตราล่องแดงนักวิชาการสาธารณสุข ปฏิบัติการรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักปลัด นางจิรวรรณรู้การผู้อำนวยการกองคลัง นายเอกนรินทร์แก้วประดิษฐ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลรักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองช่าง นายสัญชัยชาวเครือ ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระบบเศรษฐกิจของตำบลลำเลียง ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการเกษตร โดยมีพืชเศรษฐกิจที่ปลูกได้แก่ ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ทุเรียน กาแฟ มังคุดเป็นหลัก และมีการทำประมง ประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่ทำการประมงพื้นบ้าน โดยทั่วไปใช้เรือเล็ก โดยใช้เครื่องมือประมงเช่น อวนปู อวนกุ้ง ลอบปลา แห หรือเบ็ดแบบง่ายๆ ด้านการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลลำเลียงมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดจำนวน สี่ ศูนย์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลำเลียงหมู่ที่ หก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสองแพรกหมู่ที่ เจ็ด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสองแพรกขวาหมู่ที่ แปด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยไทรงามหมู่ที่ สิบ ด้านการท่องเที่ยว ตำบลลำเลียงมีแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่คือ น้ำตกห้วยเนียงและน้ำตกห้วยใหญ่ มีจุดเด่นที่น่าสนใจคือ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าดิบชื้น ดินมีความอุดมสมบูรณ์ มีคุณภาพดีทำให้ทรัพยากรธรรมชาติมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก ถ้ำพระขยาง ซึ่งเป็นถ้ำขนาดเล็ก มีตำนานเก่าแก่ที่เกี่ยวกับการสร้างเมืองกบุรี ซึ่งตั้งอยู่ที่เขาแหลมเนียงอำเภอกบุรีจังหวัดระนอง ด้านศาสนาประเพณีและวัฒนธรรม ประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่นับถือศาสนาพุทธ โดยมีข้อมูลศาสนสถานดังนี้ วัดจำนวนสองแห่ง สำนักสงฆ์จำนวน สิบเอ็ด แห่ง และโบสถ์คริสต์จำนวนสองแห่ง ประเพณีที่สำคัญ ประเพณีประจำปีขึ้นถ้ำพระขยาง เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวตำบลลำเลียง และเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางซึ่งทุกคนจะต้องรอคอยมางานนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดของจังหวัดระนอง เพราะที่นี่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น บ่งบอกถึงวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่นที่จะอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ของตำนานถ้ำพระขยาง ให้ลูกหลานได้สืบทอดประเพณีนี้ต่อไป ประเพณีลอยกระทง นิยมทำกันในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง เพราะเป็นช่วงที่น้ำขึ้นสูงสุด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสำนึกบุญคุณของน้ำที่ได้นำมากินมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งขอขมาลาโทษในการทำให้แหล่งน้ำนั้นๆไม่สะอาด กลุ่มอาชีพในพื้นที่ตำบลลำเลียง กลุ่มมังคุดหวานเพื่อการส่งออกตำบลลำเลียง มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมังคุด กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟบ้านสองแพรก กลุ่มทำเครื่องเงินบ้านบางนา กลุ่มน้ำตาลจากหมู่ที่สาม กลุ่มจักสานตะกร้าบ้านสองแพรก กลุ่มไม้กวาดดอกอ้อ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลศูนย์อปพรดีเด่นระดับจังหวัดและระดับเขต สิบแปด รางวัลอปพรดีเด่นระดับจังหวัด รางวัลอปทที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รางวัลหนึ่งอำเภอหนึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบการบริหารจัดการที่ดี รางวัลครูและผู้ดูแลเด็กดีเด่นระดับประเทศ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กร่วมการแข่งขันจักรยานขาไถระดับประเทศคะแนนรวมอันดับที่ สิบสอง รางวัลเมืองสุขภาพดีระดับทอง รางวัลกองทุนกปทที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น น้ำดื่มสะอาดบริการประชาชนต้นแบบระดับจังหวัด ใบรับรองการประเมินมาตรฐานคุณภาพระบบบริการอนามัยสิ่งแวดล้อม อี เอช เอ คะแนนการประเมิน แอล พี เอ และ เอช พี เอ เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดระนอง หน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานและเปิดเผยข้อมูลโครงการก่อสร้าง เป็นไปตามแนวทางโครงการคอสระดับดีเด่น องค์การบริหารส่วนตำบลลำเลียง มีจุดยืนทางยุทธศาสตร์ ให้ความสำคัญต่อการดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ในด้านต่างๆ โดยเฉพาะการปรับปรุงฟื้นฟูพัฒนาการจัดบริการสาธารณะหรือโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในพื้นที่ตำบลลำเลียง ขอบคุณค่ะ